ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมขนมนะคะ ที่ชื่อว่าบุหลันดั้นเมฆนะคะเดี๋ยวมาลองดูว่าอ่าแขกหรือว่าอ่าเป็นยังไงนะรสชาติ ฉันจะเลือกอันนี้นะคะฉันจะเลือกอันที่มีดีนะคะ ร้อนๆเลย เดี๋ยว ตัดนะคะ อู้มีอะไรอยู่ข้างใน coconut แล้วก็มีอะไรอีกคะเพื่อน
ยังไม่ได้ชิมเลยบอกว่าเป็น coconut แล้วเหรอ
อ่าใช่นี่ไงเห็นซอส
อ๋อ อืม เป็นไง รสชาติ
อืม ดีหอม
มันเหมือนขนมถ้วยไหม
อืมคล้ายๆไม่ไม่ถูกอ่ะ
ไหนมาชิมตักให้
จะเลือกอันที่ดีที่สุดให้ให้เธอนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ นึงนิดนึง
เดียวนิดเดียว
ไม่กินหวาน
ฉันจะป้อน
หวานไหม
ไม่หวานน้อยไม่เอามาชิมของฉันต่อ เราชิมให้หมดนะคะ อืม
แบบ ลมควันเทียนอ่ะ
อืม
อืม
แล้วถ้าถ้าทำสดๆทำไมต้องทำสดๆอันนี้เหมือนสีม่วงมาจากดอกอัญชัน แล้วก็
คล้ายๆขนมอะไรวะนึกไม่ออก
อืมชอบมันเป็นถ้วยๆเหมือนกันน่ะ แล้วมันจะมีบุ๋มๆอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออนึกชื่อมันไม่ออกแต่นึกหน้าตาออกอยู่
อืม
ช่างมันเถอะ
โอเค Enjoy eating ค่ะ
กินหมดไหมเนี่ยคนเดียว
ไม่หมด ไม่สามารถกินหมดนะคะ เดี๋ยวจะลองอีกชิ้นหนึ่ง ลองอีกถ้วยหนึ่ง
ไม่สามารถกินหมดแต่เหลือสองแล้วนะมึง
ไม่ได้ เรามันสายกินอยู่แล้ว เรา เรานักกินนักรีวิวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดกินคู่กับน้ำชาว่าจะเข้ากัน
ใช่ตามจริงเขามีแบบเป็นเซตน้ำชาแต่ว่าเรา สั่งกาแฟก่อนก็เลย
หรือว่ากินทั้งหมดเนี่ยมันก็จะหวานมากเลย
เออ
อืม ดี หวานน้อยนะ
เออแต่ไม่ค่อยหวานแต่ว่าหอม
คนไม่ชอบหวาน อันนี้ไม่ใช่ขนมไทย ไทยเดฟ โอเคบ๊ายบาย
อืม